เอาละก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้ก็ผมอีกเช่นเคยนะห่างหายไปนานหลงเกมเมอร์ครับผม มาวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิว Deco นะตำนานบาร์เซโลนานะทุกคนนะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูค่าพลังก่อนนะ เริ่มต้นผมจำไม่ได้นะแต่ถ้าเวลตันก็อยู่ประมาณ95นะแต่ถ้า boost ทีมบาร์เซโลนาขึ้นมาก็จะเป็น97นะมาดูค่าพลังกันครับผม ค่าพลังนะ ค่าพลังก็ offensive นะ91 ball control dribbling tight possession เนี่ยก็ประมาณนี้นะ low pass ส่งสั้นนะ lofted เนี่ย93จบสกอร์89มงบอลไม่เท่าไหร่นะเพราะตัวเล็กนะทุกคน ก็อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกก็ต้องขออภัยนะ speed 82นะ speed ต้น85โอ้พลังยิงเยอะอยู่นะทุกคนนะ ก็ยิงไกลดีนะทุกคนกระโดดนะตัวนี้ก็อ่านไม่รู้เรื่องครับผม balance ความแข็งแกร่งความอดก็ อยู่ในเกณฑ์ถือว่าใช้ได้นะครับ ความกดดันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็อย่างว่าครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะ มาดู skill ครับ double touch missile turn เยอะเขาอ่านนี้ โอ้โหเยอะนะเนี่ย long left right long left shooting ก็ประมาณนี้ครับผมอ่านได้ outside curler อ่านผิดต้องขออภัยนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับยิงไกลดีส่งสั้นได้ ถือว่าก็เป็นอีกมิดฟิลด์ตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะทุกคนนะ จะเป็นยังไงนะทุกคนไปชมกัน Deco ก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับทุกคนส่วนเกมรุกนะเกมรุกมันจะมีจุดเด่นตรงที่เกมรุกเนี่ยทุกคนคือ skill ก็พร้อมนะทุกคนพร้อมที่จะพร้อมเล่นเนี่ยคือหาช่องหาอะไรก็ดีครับผมส่งสั้นส่งยาวได้หมดครับผมยิงแต่ส่วนมากผมว่าสไตล์เขาน่าจะ ยิงไกลดีนะเพราะว่า skill เขามี ยิงไกลแบบดีอะทุกคนเวลายิงไกลนะ เอามาดูจังหวะนี้ครับผมเนี่ย ของบอลถือว่าใช้ได้นะทุกคนนะส่งสั้นส่งยาวเนี่ยครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับผม คือ ไม่รู้จะพูดยังไงก็ดีอ่ะ <laughs> เนี่ยยิงไกลมุด ก็ไม่มุด skill dribbling knuckle ไม่มีนะแต่ว่า skill การยิงไกลเขามีครับทุกคนการเปิดบอลก็ถือว่าดีอีกระดับหนึ่งครับทุกคนถ้าเอ็มบัปเป้ไม่พลาดนะ ก็ดูจังหวะนี้ครับผมเล่นเล่นอย่างเดียว เล่นทำไมก็ไม่รู้ ขวมเงย ครับก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ถ้ามีก็ไปลองใช้แล้วคุณจะมารีวิวทำไมเนี่ย <laughs> มาจังหวะนี้ครับส่งมาให้สตีเฟนเจอราร์ดนะ เวล่าแทงมา จะให้ Deco จับได้ยิง ก็ประมาณนี้นะครับ เข้าไหมทุกคนไม่เข้าครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับทุกคนคือมัน เป็นมิดฟิลด์ที่ตัวรุกนะส่วนเกมรับไม่มีอะไรมากหรอกเกมรับนะก็ คือแบบว่า ลงมาก็ลงมาแทนที่เวล่าตอนเวล่าเติมเกมนะ จังหวะนี้ก็จังหวะมุมเดิมครับผม ก็ยิงออกไปนะ แทงบอลถือว่าสุดยอดใช้ได้นะ อันนี้ที่ผมพูดมาคือความคิดส่วนตัวผมทั้งนั้นนะทุกคนนะ ก็ ถ้ามีก็ลองเล่นดูครับผม ก็มารีวิวแบบบ้านๆกากๆให้ทุกคนดูนะ ก็นี่ครับแย่งบอลนะแย่งบอลก็ถือว่า ความแข็งแกร่งอะไรก็ใช้ได้หมดนะทุกคนนะ คือเป็นตัวหนึ่งที่ครบเครื่องเลยทีเดียวเชียวนะ เนี่ยใช้ความแข็งครับผมเนี่ย ยิงไปเน้นๆก็เรียบร้อยครับผม ส่วนเกมรับนะเกมรับผมว่าเขา ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ได้ลงมามากนะ แต่เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับทุกคน ก็เนี่ยครับจังหวะนี้เล่นท่าไปนิดนึงครับ ความคล่องตัวความอะไรก็ผิวนะ ใช้ skill เป็นนิดนึงก็ผิวเลยแหละ เชื่อผม ผมก็หัดใช้ได้สัก 2-3 อาทิตย์เห็นมันเข้ามือเลยจับมารีวิวครับทุกคน จังหวะนี้ก็ลากอย่างเดียว <laughs> ลากจนเสียบอลครับ ก็ stat เขาก็ มันก็ถือว่าเป็นครบเครื่องนะ ก็ไม่มีอันนี้ dribbling อะไรก็เนี่ย skill ถ้า คนเล่นแบบ ไอ้ skill หน่อยเนี่ยก็คือเฟี้ยว ผมบอกได้คำเดียวนะ โคตรเฟี้ยวทุกคนหม่งบอลก็ เนี่ย ถ้าเกมรุกหม่งได้นะ แต่ถ้าเป็นเกมรับไม่แนะนำนะทุกคนนะ คือ จะเอาตัวเตี้ยมาหม่งก็ไม่ได้ <laughs> อะไรครับเนี่ยมันไม่ใช่ไงเนี่ยจังหวะนี้ ก็ ไม่รู้จะสาธยายยังไง ก็จะพูดจะมารีวิวทำไมเนี่ย <laughs> ก็คล่องตัวครับทุกคน ยิงไกลจังหวะนี้ก็เรียบร้อยไป ก็สไตล์ยิงไกลนิดนึงนะ ก็แย่งบอลอะไรก็ถือว่าสุดยอดเนี่ย ลูกนี้ก็ล้ำหน้าผม เรามาดูที่ฟรีคิกกันนะ ฟรีคิกก็มาแล้วแต่คนยิงอะผมว่าหรือผมยิงกากเองวะ เนี่ยลูกแรกผ่านไปก็ข้าม <laughs> ลูกสองผ่านไป เนี่ยก็ข้าม <laughs> ฟรีคิกก็ถ้าคุณก็ฟรีคิกก็ ดีพอใช้ได้นะครับผม ถือว่าไม่ได้แย่มากนะ มันก็ยิงได้ปกติเหมือนคนอื่นยิงนั่นแหละ ถ้าคุณ ลากเป็นนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนฟรีคิก เดี๋ยวผมสอนไปแล้ววะ เอาละครับเป็นไงบ้างครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมมารีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะให้ผมสอน skill อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ พอแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ